ตอนนี้เราก็ทำการตั้งเสาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ การตั้งเสาที่ตั้งไปเมื่อสักครู่นะครับ การตั้งเนี่ย เราจะต้องจับระดับน้ำนะครับ ตัวนี้ ทาบ ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ ที่มันจะเป็นมุมล้มไปทางนี้นะครับ แนวนี้นะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้ ให้ระดับน้ำอยู่กึ่งกลางที่สุดนะครับ ตัวนี้ครับ ระดับน้ำก็ได้อยู่กึ่งกลาง พอเราเช็ค ดิ่งด้านนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเช็คด้านนี้ครับ ด้านหน้ากับซ้ายขวานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่กึ่งกลาง เราจะเช็คทั้งสองด้านนะครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ว่ามันล้มไปทางไหนหรือเปล่า แล้วก็ จับทั้งสองด้านแบบนี้ครับ แล้วระยะของเสานะครับ ผมก็ได้ตีผังทำไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆดูครับ อันนี้ก็จะได้ฉากพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเสาต้นอื่นกันบ้าง นี่นะครับ เราก็เช็คเลย ทุกต้นนะครับ ให้ระดับน้ำมันอยู่กึ่งกลางมากที่สุดนะครับเช็ค2มุมนะครับเพื่อนๆเช็ค2ด้าน แบบนี้ครับ เสาทุกต้นก็จะเท่ากันนะครับโดยการ ที่ผมดึงตีผังมานะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ขุดดินเลยเราจะต้องวัดระดับ นี่นะครับก็จะได้ฉากเสาก็จะดูตรงนะครับ นี่ ก็จะตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับ ก็จะจับทั้งสองด้าน แบบนี้นะครับ สมมุติถ้าเราตีผัง ถ้าเราไม่มีเสาเดิมนะครับเราก็ต้องใช้สูตร3 4 5นะครับหรือว่าสูตรพีทาโกรัสนะครับเพื่อที่จะหา มุมฉากในการ ตีผังแล้วก็ขุดหลุมนะครับ ผมฝังลึกลงไปในดินประมาณ50เซนติเมตรนะครับ ใช้คนในการตั้งเสานะครับประมาณ4คน เราก็ยกแล้วก็ตั้งมีคนขัดหน้าคนหนึ่งอย่างที่ในคลิปต้นๆนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็ยกนะครับข้างหน้าตรงตีนเสามันจะหนัก ทีนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ขึ้นโครง โดยการ รัด หัวเสานะครับทั้ง4มุมโดยใช้เหล็กตัวสีที่ การเชื่อมคนเดียวนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เหล็กฉาก แม่เหล็กดูดนะครับ ดูดฉากเอาไว้นะครับ ตรงนี้ ก็คือผมจะเชื่อมหัว ให้มันเสร็จก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ฉาก ดูดช่วยจับตรงนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำงานคนเดียวเนี่ยมันจะต้องมีตัวช่วยแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีนะมันจะไม่ได้ ระดับไม่ได้แนวที่เราวัดกะระยะเอาไว้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำการเชื่อมต่อนะครับ